สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ารับชมช่องสาวนางสาวลาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวนางสิพาพี่น้องมากินส้มหมากม่วงคือเก่าคือเดิมมาแหละพี่น้อง มากินส้มหมากม่วงนำสาวนางเด้อพี่น้องเด้อ กินคนเดียวได้มื้อนี้พี่น้อง บ่มีหมู่ เอาพี่น้องเป็นหมู่มากินส้มนำสาวนางเด้อพี่น้องเด้ หมากม่วงเฮา อันนี้ก็แจ่วสาวนาง เป็นตาแซ่บได้พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินส้มหมากม่วงเป็นหมู่สาวนางเด้อ แล้วก็คลิปนี้สาวนางกะมีแนวสิมาเล่าเนาะพี่น้อง หรือว่าสิมาตอบคำถาม FC ท่านหนึ่งเนาะพี่น้อง เพิ่นถามสาวนางเข้ามาว่า บ่าวนนท์เป็นผู้ใด FC เพิ่นอยากฮู้เนาะ เพิ่นถามมาว่า บ่าวนนท์เป็นไผ เห็นสาวนางไปไสมาไสกะไปกับบ่าวนนท์เนาะพี่น้อง คลิปนี้สาวนางมีคำตอบเด้อพี่น้อง แต่ก่อนอื่นกะขอกินหมากม่วงก่อนเนาะพี่น้อง ขอกินส้มหมากม่วงก่อน มาเด้อพี่น้อง กินหมากม่วงนำสาวนางเด้อ น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย สับๆๆ แล้วก็คุยแจ่วโลดเนาะพี่น้อง ฤดูนี้ก็เป็นฤดูกาลหมากม่วงเนาะพี่น้อง อยากกินส้มยามใดก็บ่ต้องคิดหยังหลาย ส้มหมากม่วงอย่างเดียวโลดฤดูนี้ น้ำลายแตกพี่น้อง แจ่วเฮากะใส่หัวผักหลายๆ พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บคือหยังนี่ตัวพี่น้อง มาเด้อ มากินนำสาวนางเด้อ คุยแบบว่า กระเพาะบ่อยากดีปานใดเด้พี่น้อง แต่ว่าอยาก คิดอยากตั้งแต่เมื่อวานนั่นแหละ คิดอยากจนว่าน้ำลายแตก กระเพาะขึ้น 2-3 มื้อแล้วสาวนางกระเพาะขึ้น บ่จักกินยาต้ม บ่จักกินยาหลวงเนาะพี่น้อง ต้มฮากไม้กินกะเบิดเท่าใดหม้อละ มามื้อนี้อดบ่ไหวพี่น้องเอ้ย อยากกินส้มแฮง แต่ก็สิกินบ่หลายดอกพี่น้อง กินเพราะว่าอยาก กินได้บ่หลายดอก ปกติสาวนางกินหมากส่ำนี้นะบ่ฮอด 10 ก็ยังน้อย แต่มื้อนี้เอาจักสองสามหมากก็พอเนาะพี่น้อง เดี๋ยวกระเพาะสาวนางสิขึ้นแล้ว ก่อนสิกินนี่ก็กินยาแอนตาซินลงไปรองแล้วพี่น้องเอ้ย 3 เม็ด กินลงไปรองท้องไว้แล้ว เบิดไปหมากหนึ่งพี่น้องเอ้ย เมื่อยนำโรคกระเพาะนี่ก็เมื่อย เมื่อยพี่น้องเอ้ย สาวนางน่ะเป็นดู๋ได้ คันกระเพาะขึ้นทีหนึ่งแล้วก็เป็นทิดสองทิดเพื่อสิเซา เอาบาคักๆ นี่กินข้าวต้มเป็นอาทิตย์พู้นพี่น้องเอ้ย สาวนาง เมื่อยนำโรคกระเพาะเจ้าของนี่ก็พอแฮง อันนี้อดบ่ได้อีหลีพี่น้องเอ้ย ขอกินแหน่เถาะ มุมนี้พี่น้องอาจสิบ่คุ้นเนาะพี่น้อง กินอยู่ในเฮือนพี่น้องเอ้ย อยู่ข้างนอกนะ ลมแฮง อากาศหนาว สาวนางก็เลยเข้ามาลี้กินอยู่ในเฮือน คนเดียวเนาะ ลี้อยู่แจใดก็ได้ มี FC ท่านหนึ่งเนาะ เพิ่นถามเข้ามาว่า สาวนาง บ่าวนนท์น่ะเป็นไผ เพิ่นว่า คือสาวนางคือไปไสมาไสก็คือไปแต่กับบ่าวนนท์ บ่าวนนท์เป็นไผบอกแหน่ เพิ่นว่า คลิปนี้สาวนางก็มีคำตอบเนาะพี่น้อง เสียงสังกะสีเฮือนสาวนางก็ดังๆ พี่น้อง เฮือนสาวนางยังบ่ได้มีเพดานเนาะ ก็เลยแบบเสียงสังกะสีลั่นอิหยังนี่ก็สิได้ยินแบบ ถ้าว่าแดดๆ นี่ว่าแม่นฝนตกเลยแหละพี่น้องเอ้ย เสียงบลาบลา ว่าแม่นฝนตกก็โลด นี่ก็ดังอยู่ พี่น้องได้ยินอยู่บ่ จักยามใดเนาะสิได้เงินมาติดเพดานพี่น้องเอ้ย คันฝนตกฝนรินนี่เว้ากันก็บ่ได้ยิน บ่ฮู้เรื่องเลย ดังว่าแม่นปีสังเอาโลด แล้วพี่น้องบัดนี้ ขออนุญาตกินหมากกล้วยต่อพี่น้องเอ้ย กินมะม่วงแล้วก็แสบท้อง ຊ່ວງນີ້ໝາກກ້ວຍสาวนางก็สิสุกสองสามเครือเนาะพี่น้อง สองสามต้น ก็เลยคลิปก่อนสาวนางก็ได้ถ่ายไปแล้วเนาะ สาวนางเอาหมากกล้วยไปขายพี่น้องเอ้ย <laughs> เข้าเรื่องที่สองของเราต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้สาวนางก็สิมาเปิดโตบ่าวนนท์อย่างเป็นทางการเนาะพี่น้อง ที่พี่น้องถามว่าบ่าวนนท์เป็นไผ คลิปนี้สาวนางก็สิมาเปิดโตบ่าวนนท์เลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณ FC ที่เพิ่นถามเข้ามาเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ที่ว่าเพิ่นคอมเมนต์หรือบ่คอมเมนต์ สาวนางก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบอกขอบใจหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งช่องสาวนางสาวลาว ถ้า FC ท่านใดอยากให้สาวนางเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง อยากให้สาวนางถ่ายหยังก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าบางทีสาวนางก็ห่างหายไป เพราะว่าก็บ่ฮู้ว่าสิถ่ายอิหยังเนาะ ก็ถ้า FC มีอันแนวดีๆ แนะนำเนาะ สาวนางอยากให้สาวนางถ่ายจั่งซั้นจั่งซี้ก็คอมเมนต์มาได้เนาะพี่น้องเนาะ สาวนางก็พร้อมเนาะพี่น้อง เพราะว่าบางทีก็บ่ฮู้ สาวนางเลื่อนหารูปบ่เห็นแหมพี่น้อง พอเห็นแล้ว พี่น้องพร้อมสิเบิ่งแล้วบ่พี่น้อง <laughs> นี่เนาะพี่น้องเนาะ ที่พี่น้องถามว่าบ่าวนนท์เป็นไผกะนี่เด้อพี่น้องเด้อ เห็นอยู่บ่พี่น้อง มันแจ้งโพดบ่พี่น้อง มันเบิ่งบ่เห็นเนาะ โอ้ย อันนี้สิเป็นรูปแต่งงานเนาะพี่น้อง ของสาวนางกับบ่าวนนท์เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวนนท์ก็คือสามีของสาวนางเองเนาะพี่น้อง เว้าแบบอย่างเป็นทางการแบบสุภาพเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ก็เป็นสามีของสาวนาง เว้าภาษาบ้านๆ เฮาก็เป็นผัวสาวนางนั่นแหละพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็สิเป็นรูปแต่งงานเนาะพี่น้อง เป็นรูปแต่งงาน แต่งงานบ้านนอกบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ มีบ่หลายพี่น้อง บ่ได้ไปอัดมาเป็นใส่อันนั้นเนาะพี่น้อง บ่ได้เอามาใส่อัลบั้มรูป มีแต่อยู่ในโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย อยากไปอัดบาดใดกะบ่พอได้เอาไป อันนี้ก็เป็นรูปแต่งงานของสาวนางกับบ่าวนนท์เนาะพี่น้อง รูปนี้ก็ผ่านมาแล้วจักปีแล้วพี่น้อง ຕັ້ງແຕ່ປີພັນເກົ້າ ບໍ່ແມ່ນ ຕັ້ງແຕ່ປີ 2014 เนาะพี่น้อง สาวนางกับบ่าวนนท์แต่งงานกันตั้งแต่ปี 2014 เนาะ 14 กับ 10 16 17 18 19 ถ้าปี 2021 กะ 7 ปีเนาะพี่น้อง แต่ตอนนี้กะ 2022 เนาะ 2022 กะสิได้ 7 ปีเนาะ 7 ปีกว่าแล้วพี่น้อง สาวนางกับบ่าวนนท์กะอยู่กันมาได้ 7 ปีกว่าแล้วพี่น้อง แต่งงานกันมาเนาะพี่น้องเนาะ ใช้ชีวิตร่วมกันมากะ แต่ว่าสาวนางยังบ่ได้มีลูกเด้อพี่น้อง เมื่อก่อนเนาะ แต่งงานกันปี 2 ปีกะคิดว่ายังบ่พร้อมเนาะพี่น้อง เพราะว่ายังหาเงินหาคำเนาะ กะอยากได้เฮือนได้ซาน กะยังบ่พร้อม แต่งงานกัน 2-3 ปีแรก แต่มาฮอดปัจจุบันนี้กะสาวนางกับบ่าวนนท์กะได้สร้างเฮือนเป็นของตัวเองแล้ว แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้แล้วสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ กระตุกกระตาบไปพอได้อยู่เนาะพี่น้อง กะเฮ็ดพอได้อยู่ แต่ว่าบ่ทันได้แล้วสมบูรณ์ แต่ว่าตอนนี้เฮาก็พร้อมว่าอยากมีลูก แต่ว่าก็ยังบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเป็นด้วยเหตุผลอิหยังเนาะ แต่สาวนางกับบ่าวนนท์น่ะ อยู่กันมา 7 ปีกว่าแล้วนี่ ยังบ่ได้มีลูกเนาะพี่น้องเนาะ เผื่อว่า FC อยากถามว่าสาวนาง สาวนางผู้นั้นเด้ ผู้นี้เด้ เป็นลูกสาวนางบ่นะ ที่สาวนางถ่ายให้เห็นเด็กน้อยทั้งหลายนะ คือหลานสาวนางพี่น้องเอ้ย เป็นหลานๆ ของสาวนางทั้งเบิดเลย สาวนางน่ะยังบ่ได้มีลูกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเมื่อก่อนนะว่ายังบ่พร้อมเนาะพี่น้องเนาะ อยากได้เฮือนได้ซาน ไปหาเงินอยู่กรุงเทพฯ พู้นแหละพี่น้อง ไปอยู่ประเทศไทยกะ 3-4 ปีพี่น้องเอ้ย ไปทำงานเพื่อสิได้เฮือนเนาะ กะปานนั้นกะยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย คือนี่แหละ กันกะโลกะยังบ่ได้ปูเนาะ ปูพื้นกะยังบ่ได้ปูกะโลพี่น้องเอ้ย หรือว่ากระเบื้องเนาะ แล้วกะยังบ่ทันได้ติดเพดานพี่น้องเอ้ย เฮือนสาวนางกะ แต่ว่ากะพอได้หลบแดดหลบฝน พอได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กะถ้าว่าลูกอยากมาเกิดกะว่าอยากได้อยู่ตอนนี้ แต่ว่ากะบ่ฮู้ว่าด้วยเหตุผลอิหยังเพิ่นยังบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ แต่สิมาสิได้หรือบ่ได้ อันนี้ก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้อง กะรอไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง ถ้าเพิ่นมาก็ได้ เพิ่นบ่มาก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ กะจักสิเฮ็ดแนวใดเนาะพี่น้อง ถ้าเพิ่นบ่มาก็ได้ กะโอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้มาฮอดนี้สาวนางกะสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบุญขอบคุณทุกท่านหลายๆ เด้อ ที่เข้ามารับชม ติดตามและรับชมช่องสาวนางสาวลาว กะคือสาวนางเว้าหั้นแหละพี่น้อง ถ้าพี่น้องมีไอเดียอยากให้สาวนางถ่ายคลิปหยัง อยากถามหยัง สาวนางก็ถามมาได้เด้อพี่น้องเด้อ สาวนางก็ยินดีสิตอบ และก็ยินดีสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ถ้าสาวนางมีความสามารถถ่ายได้เนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อพี่น้อง